หยุดดูมีตัวเลขซ้ำกันสองปฏิทินดัง คำชะโนดและท้าวเวสสุวรรณออกแน่วันที่หนึ่งสิงหานี้ จะมีเลขอะไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะ และถ้าอยากได้เลขเด็ดก่อนใคร กลุ่มเลขเด็ดวงในรู้ลึกรู้จริง แอดไลน์มานะคะ อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าทุกครั้งและตามด้วย สี่หกสี่ แอล ดับเบิลยู พี ที เอ็น และกดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนมานะคะ และพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มส่งมาได้เลยนะคะ และมาต่อกับตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดและท้าวเวสสุวรรณที่มีเลขซ้ำกันในงวดวันที่หนึ่งสิงหานี้ จะมีเลขอะไรบ้างที่วงกลมแดงๆอยู่นี้ไปดูกันนะคะ เลขที่ซ้ำกันก็จะมี เก้าหนึ่ง ห้าสอง และ เก้าสาม อย่างไรถ้าสนใจเลขนี้ลองไปตัดเล่นหรือกลับเล่นดูนะคะท่านผู้ชม ไม่แน่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กับชุดตัวเลขซ้ำเหล่านี้ก็ได้ และครั้งนี้เราพามาดูกันชัดๆกับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ เพราะคลิปที่แล้วเราพาไปดูปฏิทินคำชะโนดไปแล้ว ครั้งนี้เป็นรอบของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณจะมีตัวเลขอะไรบ้าง มาเริ่มจากตัวเลขเด่นคัดเน้นสีเหลืองนะคะ ก็จะมี เก้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าสาม และ เจ็ดแปด ตัวเลขสามตัวตรงตัวสีแดงก็จะมี ห้าเจ็ดห้า สองเก้าศูนย์ และ เก้าสามหก ส่วนสองตัวก็จะมี ศูนย์สอง หนึ่งห้า ศูนย์ห้า สองหก แปดเจ็ด เก้าสี่ ห้าสอง และ สองหนึ่ง อย่างไรลองจิ้มดูนะคะ โชคใครโชคมัน ถัดมาก็จะทิ้งไปไม่ได้สำหรับตัวเลขเจาะตรงวันที่นี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขลับๆดังนี้ เก้าสาม สามสี่ สามห้า และ เก้าเจ็ด ทางเราได้มองเห็นว่าเลขเหล่านี้น่าสนใจที่อยู่ในชุดวันที่นี้ด้วยค่ะ ทางเราจึงคัดออกมาให้ หรือท่านผู้ชมคิดว่าเลขไหนที่อยู่ในนี้นั้น ก็สามารถจิ้มได้เช่นกัน และท้ายสุดจะเป็นตัวเลขยันสีแดงนั่นเอง ทางเราได้แกะเลขออกมาดังนี้นะคะ จะสามารถจับเล่นเป็นชุดวินหรือวิ่งรูดได้เช่นกัน ก็จะมีตัวเลขดังนี้ค่ะ สอง สี่ หนึ่ง และ เก้า เก้า กับ หก เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะคะ เวลาเล่นอย่าลืมกลับหัวทุกครั้ง จะหาว่าไม่เตือนนะ และมาย้ำกันอีกครั้ง อย่าลืมซื้อตัวเลขที่ซ้ำกันนี้สามารถนำไปเล่นดูได้นะคะ แต่ที่ยังไม่จุใจ หรือไม่รู้จะเล่นเลขไหนดี ทางเรามีใบเงินเรือนเลขเด็ด หนึ่งหกแปด และใบทองเรือนเลขเด็ด หนึ่งหกแปด ที่คัดเน้นมาจากสถิติทุกสำนัก เป็นตัวเลขคัดเน้นของทางเราโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น สอง ตัว สาม ตัว และชุดเจาะนั่นเอง ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคร่วมกันกับเรานะคะ แต่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร และรู้เลขงวดนี้จะออกอะไรก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ